เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stranded Sails อีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมมาแล้วก็ช่อง PMindjang อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราได้ภารกิจนะครับผมสำรวจชายหาดและทางตะวันออกนะครับไม่รู้ว่าตรงบริเวณแถวนั้นนะมีอะไรบ้างนะครับผมชอบจังเลยอะ เขาจะมองตามเมาส์นะฮะแล้วเราสามารถใช้เมาส์ในการเดินทางได้ด้วยนะครับคลิกขวาไปว้า เรียบร้อยแล้วคลิกซ้ายล่ะ เอาเป็นการคุยครับสวัสดีครับคุณสเวนครับ เราสำรวจก่อนตอนนี้ฮะเร่งความเร็วครับฟืดเลยครับฟืดฟืด สำรวจฝั่งตะวันออกของชายหาดนะมันน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับตะวันออก ดูซิมีอะไรบ้างเอ๊ะตะกี้นี้เอาน้องเต่าน้อยนะครับมีกล่องสามใบ นะฮะนอกนั้นล่ะมีอะไรอีกไหมดูซิมีอะไรที่สามารถเก็บขึ้นมาได้บ้าง เราเอ๊ะ เหมือนจะ ได้ยินเสียงอะไรนะวิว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  ตรงนี้ตรงนี้คืออ๋อที่ตกเบ็ดเรายังไม่มีเบ็ดตกปลาเพราะฉะนั้น ข้ามผ่านไม่ได้เลยครับ เราเลาะมาเรื่อยๆล่ะ ติดพุ่มไม้ติดพุ่มไม้ต้องใช้ขวาน น้องพี่ยังไม่มีขวาน พี่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ พลังงานครับสังเกตด้านบนครับใช้แบบเหลือครับเหลือๆเลยครับอันนี้ผมสำรวจมารอบๆเลยครับเฮ้ยอันนี้อะไรต้องใช้ขวานอีกแล้ว โอ้ my อ่าฮะด้านหน้าด้านหน้า อ่าฮะใครเอ่ยดูซิอ้าวไม่ฉันดีใจมากเลยที่เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยอ้าว คุณลุงโลแกนครับ คุณลุงแสดงว่าคุณลุงติดนานมากอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับทำไมไม่ไม่เดินสำรวจเกาะหน่อยนะครับฉันจำได้ว่าฉันตอนที่มันเกิดเรื่องอ่ะฉันจับไม้กระดานแผ่นเดียวลอยมาติดฝั่งแถวนี้เลยคุณและคนอื่นๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ set up ร้านค้าเดี๋ยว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 คุณลุงแกบอกว่าผมกับคนอื่นๆตั้งรกรากตั้งร้านค้าตั้งอะไรกันแล้วเหรออะไรประมาณนั้นนะฮะกลับไปที่แคมป์กันเถอะรับรองว่าฉันจะต้องช่วยคุณได้แน่ๆโอเคฮะ ตอนนี้นะเรา move โลแกนมาแล้วนะครับมาอยู่ที่แคมป์กับเราแล้วนะครับผม อันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยสำหรับที่นี่เราต้องการเพิงที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นในการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องเตรียมของนิดหน่อยไม่นิดแล้วเยอะเยอะแน่ๆนะฉันจะเตรียมสถานที่ไว้สำหรับสร้างสิ่งเหล่านี้ในระหว่างนี้เธอก็ไปสำรวจชายหาดซะเพื่ออาจจะเจอของที่เอามาใช้งานได้ฉันสังเกตได้ว่าของบางอย่างของฉันเนี่ยมันลอยมาติดฝั่งด้วยอย่าบอกว่าผมต้องไปหาไอ้พวกนี้โอ้ my god เลื่อยครับมาถึงเห็นเลื่อยเลยครับ เดี๋ยวก่อนผมเห็นค้อนด้วยแฮะเก็บเรียบร้อย อึ๊บค้อนอยู่ฝั่งฝั่งแถวนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่ล่ะผมคิดว่าเป็นค้อนเห็นเป็นไม้ไม้ บ้าเอ้ย ได้ยังไม่เก็บเลื่อยอีกลืมไปว่าเกมนี้ กดแล้วมันดึงขึ้นมาแล้วมันต้องเดินผ่านด้วยมันถึงจะเป็นการเก็บที่แท้ทรูนะครับนี่ไงครีมนะครับผมเรียบร้อยที่คีบหรือครีมเนี่ย ที่คีบเหล็กครีมเหล็กนี่ครับว่าง่ายๆวิหูเต่าน้อยเอ๊ะสเวนนายมาทำอะไรแถวนี้น่าจะมาจ็อกกิ้งแหละ นายเห็นค้อนไหมอ่ะนั่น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 ก็ว่าอยู่แกมาตั้งสถานที่เอาไว้ทำนู่นนี่นั่นไว้ตรงนี้เหรอเนี่ย ดูซิว่าเราต้องการโอเคครับเครื่องมือตะกี้ที่ที่เราเก็บมาครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลุง ลุงเป็นช่างไม่ใช่ครับลุงน่าจะเข้าเข้ามาเข้ามาทำให้นะฮะโอเคสร้าง station เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้หนุ่มแกควรจะขยายค่ายขึ้นไปอีกไปที่ราบสูงทางตะวันออกเฉียงใต้ฉันว่าฉันพบทางที่จะไปนะแต่มันติดพุ่มไม้เพราะฉะนั้นแกไอ้หนุ่ม แกเอาขวานของฉันไปซะแล้วก็ตัดทำลายมันทิ้งเพื่อที่จะเปิดเส้นทางสำรวจในพื้นที่ใหม่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อีกแล้วเหรอครับเราต้องเพิ่มพื้นที่ให้กับค่ายของเรานี่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ป่ะ ปัดเข้าไป ศพ สับโอ้โห stamina จัดหนักๆครับเดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้ใช่ไหม ผมผมไม่แน่ใจหรือว่ามันต้องตรงบริเวณค่ายใช่ป่ะ ใช่ฮะตรงบริเวณค่ายครับไอ้บ้าเฮ้ยตรงนี้ใช่ไหมได้ เดี๋ยว พี่เพิ่มอาณาเขตให้เรียบร้อย clear area นะครับผม รวบรวมไม้นะครับหกชิ้นนะครับผมแล้วผมจะรวบรวมอย่างอันนี้อันนี้นี่ ยืนอ่ามันอาจจะเป็นจุด mark อะไรบางอย่าง แล้วเราก็รวบรวมไม้นี่อะไรเนี่ย เอาอีกครับ เราเราซนอยู่แล้วครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับ มือมังมือบอลครับมือบอลเฮ้ยเจอกล่องแฮะได้อะไรบ้างอืมได้มหาสมบัตินะครับผมส่วนประกอบสำคัญนะของงานตกแต่งหลายๆอย่างนะครับที่ทำเองทำมือนะครับผมเป็นเครื่องประดับเล็กๆเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับที่แวววาวนะครับจะถูกซ่อนอยู่ในนี้นะประมาณนั้นนะครับ ครับก็น่าจะเอาไว้ทำอันนี้น่าจะทำสะพานครับแน่นอนครับในอนาคตฉันต้องตัดต้นไม้ตัดได้ไหมเฮ้ยตัดได้ โอ้โหแจมแลมไปเลยได้มาแล้วครับไม้ฮะเขาต้องการหกเราได้มาสองต้นสุดท้ายแล้วต้นสุดท้ายอืมเฮ้ยได้ น่าจะเป็น เมล็ดพันธุ์ด้วยเราไปปลูกได้ไหมลองดูแล้วกันนะครับคุณลุงโลแกนมาถึงตรงนี้เลยเลยครับเนี่ยโอ้เจ้าหนุ่มแกรู้วิธีใช้ขวานนี่หว่าเก่งเหมือนกันใช่ย่อยนั่นเนี่ยเอาละฉันคิดว่าแกพร้อมแล้วที่จะสร้างสิ่งต่างๆมาลองดูซิ ว่าสามารถสร้างอะไรจากพิมพ์เขียวได้บ้างหลังจากที่แกสร้างเสร็จแล้วเนี่ยแกกลับมาหาฉันที่นี่เข้าใจไหมอ่าเข้าใจครับเข้าใจฮะคุณลุงโลแกนแกนะบอกให้เรานะไป craft นะครับ craft ไม้กระดาษอันนั้นเก็บได้แล้วเหรอ อุยตาขอหน่อยข้าวโพด น่ารักจริงๆเลย เรียบร้อยแล้วก็เราสามารถปลูกเมล็ดเมล็ดพันธุ์ได้ไหม ไม่ไม่ไม่ได้ครับเมล็ดเรามีศูนย์นะฮะ ใช่ไหมฮะ ศูนย์ครับ เนี่ยล็อกล็อกหมดเลยฮะศูนย์เลย แล้วแล้วเมล็ดที่เราเก็บมานี่คือ ผมเอาติดหัวใจ ผมติดหัวใจขวานไว้ดีไหมน่าจะดีว่าว่า ทีนี้กด F มามันก็จะเป็นขวานให้เราเลยนะครับเออใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้เดี๋ยวไป station ก่อนน้องพี่อยากไป station นี่โต๊ะ craft ของเรานะครับมาแล้วครับผมนี่ฮะอ่าเราทำไม้กระดานนะครับ โอเคฮะกดที่ของที่เราจะ craft แล้วเราก็กดค้างไว้นะครับ เรียบร้อยน้องเสร็จแล้วครับ คุณอ่ะไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ลุงลุงอยู่ไหน ลุงอยู่ไหนเอาอยู่นี่ไวมากเลย เสร็จแล้วลุงฮู้ไม้กระดานพวกนั้นดูดีเลยทีเดียวเอาละตอนนี้ใช้ไม้ที่แกทำมาสร้างเพิงให้มันเรียบร้อยซะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ผมสมัครมาเป็นช่างไม้เหรอครับอ่ะมามาครับจัดไปฮะ เรียบร้อยโอ้โหตัวลอยเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะไม้สองกองได้บ้านหนึ่งหลัง <laughs> สุดยอดเออฉันฉันไม่คิดว่าฉันจะพูดแบบนี้นะว่าแต่แต่ว่าเออ ฉันประทับใจมากเลยเดี๋ยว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 ประทับใจเหรอ ลุงลุงมองมันมันมันกระลงสลงปงปงมากเลยนะเออเพิงนี้มันดูแบบว่าสบายตามากมัน มันทำได้ดีจริงๆอ่ะ ลุงหยอกหยอกเกินไปแล้วเอาละเจ้าหนูทำไมนายไม่ช่วยฟิโอราอ่ะช่วยฟิโอราสร้างเพิงนะครับอ่าได้ครับได้ได้ได้ฉันแน่ใจว่าเธอน่ะอยากจะได้ที่พักเป็นของตัวเองนะฮะ เฮ้ยได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ เออแล้วก็เราได้ของ craft ตัวใหม่ด้วยฮะเป็นเตียงนอนนะครับใช้ไม้หกกับใช้ไอตัว เครื่องสมบัติที่เราได้มานะครับหนึ่งชิ้นนะครับโอ้ โอเคได้เลย ได้นี่ของ craft นะฮะมีมาใหม่ครับหนึ่งชิ้น ว้าว อันนี้มันคือ อารมณ์เหมือนเป็นของขวัญนะครับนี่ฮะเป็นของขวัญให้กับสำหรับใครก็ได้ที่รักธรรมชาติซึ่งผมก็น่าจะเดาออกแล้วว่าใครรักธรรมชาติ แน่นอนครับอุ้ยคุณลุง โอ้โห คุณลุง คุณลุงเพียบเลยครับคุณลุงปลดล็อกหลากหลายครับ คุณลุงหลากหลายในการปลดล็อกครับแต่ละอันเนี่ยมันก็จะปลดล็อกรูปแบบเฟอร์นิเจอร์ที่เราสามารถ craft ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราพัฒนาความสัมพันธ์นะครับกับคนคนนั้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเรามอบของขวัญนะครับที่คนคนนั้นชอบให้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถปลดล็อกนะฮะของบางอย่างเนี่ยไปได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ คุณลุงโลแกนแก แกชอบประเภทไหนอ่ะเอ๊ แกจะเป็นฝ่ายรุกฝ่ายรับไม่ใช่นะใจเย็นๆนะครับก็เราจะค้นพบได้นะครับว่า แต่ละคนเขาจะชอบของแบบไหนประเภทไหนฮะลองเอามาให้ครับแล้วมันจะขึ้นมาเองครับว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับแล้วก็แต่ละคนนะฮะจะมีสไตล์การตกแต่งนะครับตกแต่งที่พักเป็นของตัวเองนะฮะถ้าอยากรู้ว่า คุณลุงโลแกนแกเองชอบสไตล์การตกแต่งแบบไหนเฟอร์นิเจอร์แบบไหนมาลงอะไรเงี้ยก็ลองเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงดูนะครับ ก็จะขึ้นให้นะว่าเออชอบไม่ชอบนะครับแล้วก็ต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับปลดล็อก perk พิเศษอะไรอย่างนี้นะครับอย่างตัวแรกเนี่ยฮะ perk พิเศษนี้เนี่ยเวลาเราที่เอ่อเวลาเราโค่นต้นไม้หรือว่าพุ่มไม้นะครับก็ มีโอกาสที่จะ ตัดหรือว่าทำลายได้แบบทันทีฉับเดียวเรียบร้อยนะครับประมาณนั้นครับงั้นจะมี perk อะไรหลากหลายนะครับถ้าเกิดว่าเราพัฒนาความสัมพันธ์บุคคลคนนั้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้อะไรที่แบบเจ๋งๆกลับมานะครับผมขอดูคนนี้ก่อนเลยได้ไหมฮะ อาจจะมาหรือยังนะไม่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 เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปสร้างสร้างบ้านให้คุณ อ่าฟิโอล่าก่อนนะฮะนี่ไงคุณฟิโอล่านะครับ ไหนดูซิให้ยาไม่ไม่กระท่อมที่นายสร้างให้โลแกนมันดูสวยงามมันดูดีมากเลยอ่ะเอาฉันจะรบกวนอะไรหน่อยได้ไหม สร้างให้ฉันหลังหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงขอกันดื้อๆอย่างนี้เลยนะ สร้างเสร็จแล้วนี่ต้อง อาต้องใช้งานร่วมกันนะครับกับผมนะครับเพราะผมขี้เกียจสร้างของตัวเองเพิ่ม <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องการแค่ไม้อย่างเดียวนะที่ จำเป็นในการสร้างแต่มันจะต้องมีของพิเศษพิเศษด้วยนะอ่ะอ่ะสร้างบ้านกระท่อมธรรมดานี่ไม่พอใจ นี่ต้องมีอะไรพิเศษเสริมเข้าไปอีกแหละครับเนี่ยเอาล่ะฉันจะให้พิมพ์เขียวเนี้ยแก่นายแต่ว่าจะต้องหาชิ้นส่วนประกอบเองนะเข้าใจไหมสำรวจเกาะนี้และใช้ขวานที่โลแกนให้มาเปิดพวกกล่อง พวกถังไม้นายจะได้ของมากมายเลยอ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเคนะครับผมปัญหาใหญ่ของฉัน คือฉันจะไปหาจากที่ไหนขอวนหน่อยได้ไหม กินข้าวแบบกดแบบรวบรวมทีเดียวสามอันเลยได้ไหมขี้เกียจ ขี้เกียจทำทีละอัน <laughs> โอ้ไม่นะ ขี้เกียจไล่ทำทีละอันนะพกขวานมาด้วยเหรอพี่พกขวานมาด้วยพี่พกขวานมาด้วยเหรอใช่ฮะผมพกขวานมาด้วยครับ พร้อมฟาดฟันน้องตาไม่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 ใจเย็นใจเย็น นี่ล่ะไม่ได้ฮะฟันไม่ได้ อันนี้เหมือนเป็นอะไรบางอย่างแฮะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบมันมันเดินไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือยังไงเอ๊ะอยู่แถวไหนนะกล่องกล่องนี่ไงกล่องตรงนี้ดึบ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 นี่ปังเข้าไปเรียบร้อย new item มาแล้วครับเป็น hardwood นะครับก็น่าจะเป็นส่วนประกอบในการสร้างอีกเช่นเดียวกันครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย เดดเดดเดดปัง หมดแล้วมั้งตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งดีไหม ตอนนี้ต้องการเชือก อ๋อ ได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวป้าป๋าหาเชือกให้นะ รอก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมเสียงเพลงเปลี่ยน ทำไมเสียงเพลงเปลี่ยน เจอกล่องของ โอ้โห เจอเมล็ดพันธุ์ potato อ่า เดี๋ยวต้องเอาไปปลูกแล้วครับ แล้วก็เจอ potato ด้วย อันนี้ขวานสับได้ไหม สับได้ไหม ใช้กี่ที สามทีพัง อืม เอานี่กล่องเปิดอีก อืม อู้ เมล็ดพันธุ์ corn seed นะฮะ อันนี้อะไรครับเนี่ย เหมือนจะเป็นเอกสารบางอย่าง แผนที่สมบัติเหรอ มันคือแผนที่สมบัติเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม บอกผมว่า ตอนที่พ่อของฉันจากไป ฉันยังเด็กมาก เขาเคยบอกเสมอมา เกี่ยวกับอารีนาอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางท้องทะเลโบราณ ครั้งสุดท้ายของเขา ความปรารถนาของเขาก็คือ อยากจะให้ฉันเข้าไปเพื่อชัยชนะนะครับ น่าจะเป็นเอกสารบันทึกของใครบางคนนะครับ ที่บอกว่าพ่อของเขาเนี่ยอยากจะให้ตัวเขาเนี่ยเข้าไปในอารีนาเพื่อที่จะรับชัยชนะนะ เป็นแชมเปี้ยนกลับขึ้นมานะ ประมาณนั้นนะครับ เพื่อเพื่ออะไรครับ เป็นอาจจะแบบเป็นเป็นความลับบางอย่างนะที่เปิดเผยนะครับ ปึ้งเรียบร้อย ไม่รู้ผมเปิดเปิดทำไมก็ไม่รู้ แต่แต่ก็ก็เปิด อันนี้ไปไม่ได้ละ หมด อ๋อ มันเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ แล้วก็แต่ละส่วนก็จะมีบอกด้วยว่าตรงนั้นมันเจออะไรได้บ้าง อย่างอันเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเจอไปแล้วคือป๊อปคอร์นนะครับกับไม้นะครับ ที่เหลือยังยังไม่รู้เรื่อง อันนี้สำรวจไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม กลับกลับไปที่แคมป์ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมกลับอ๋อไม่ได้ warp ไปได้แค่แคมป์อย่างเดียว ต้องการจาม จามกล่องอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้ของ อ่า สเวน นายชอบมาเดินแถวๆนี้เนาะ น่าจะแบบว่า เปิดนิดนึงครับ เปิดอักขระรูนหน่อยนึงครับ อันนี้ไม่เจออะไรแล้วเหรอครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้โล่งโจ้ง <laughs> เดี๋ยวแล้วผมจะหาเชือกยังไงล่ะเนี่ย อ๋อนี่เหรอถังโถเอ้ยก็ไม่บอกกัน อ่ะ อ่ะ อืม อืม นี่เนี่ย เปลี่ยน นี่ ได้เชือกมาแล้ว ไหนๆก็ได้เชือกมาแล้วนะ ขอสำรวจตรงนี้เพิ่มเติมกันละกันนะ อยากรู้ว่ามีอะไรไหม ตรงบริเวณนี้เรายังไม่ได้สำรวจเลยนะครับ ด้านบนก่อนเลยจังหวะนี้เจอกล่องหนึ่งใบครับท่านผู้ชม ด้านในมี เอาอีกแล้วครับ เมล็ดข้าวโพดครับ เอาไว้ปลูกนะฮะ แล้วก็ด้านล่างล่ะ เต่าหนึ่งตัว สวัสดีจ้า สบายดีไหมจ๊ะน้องเต่าสองตัว แล้วด้านล่างเรื่อยๆ เรื่อยๆของการด้านล่าง นี่อะไรเนี่ย ใช้ขวานเปิดด้วย อือหือ เอ๊ะ เป็นเศษเหล็กนะครับ น่าจะเอาไว้คราฟเช่นเดียวกันนะครับ คราฟอุปกรณ์ข้าวของนะครับ อู้หู เอาอีกแล้วครับ กล่องบานเบอะเลยครับ อู้หู เมล็ด potato นะครับ ที่ดีๆ อื้อหือ พร้อมกับ potato ด้วยนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะคราฟอะไรอย่างอื่นได้ไหม ขวานจามอะไรครับ ได้อาหารเพียบได้อาหารเพียบเพียบเอ้ยเดี๋ยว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 เก็บนิดนึง ได้ไข่มุกมาอีกแล้วนะฮะน้องเต่าน้องเต่าจามไม่ได้ครับตอนนี้เราก็มี พืชพันธุ์ธัญญาหาร ปลูกได้เยอะแยะก็ขอหน่อยแล้วกันนะสับสับหน่อยนิดนึง อันนี้ผมปลูกแยกแยกฝั่งไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ มาขอเลยครับ เป็นอะไรดีเมล็ด อ่าเมล็ดมันนะฝั่งนี้จะเป็นเมล็ดมัน แยกส่วนนิดนึงให้มันดูสวยงามนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเป็น นี่เลยมะเขือเทศน่ารักแล้วก็ข้าวโพดปลูกไปปลูกไป แม่เด็ดจริงๆนะฮะ เอาละลาดลงไป จงโตไวๆแม่ลาดเสร็จนี่ต้นเขียวสวยขึ้นมาทันที เรียบร้อย ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วจ้า เรียบร้อย มาถึงเวลา สร้างบ้านนะให้คุณฟิโอราแล้วนะครับเหมือนกับว่าเราต้องมาคราฟตรงนี้ก่อนใช่ไหม นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงต้องการไม้ครับไม้หนาด้วยครับกับเชือกครับ คราฟเลยครับ แล้วก็ต้องการ ไม้ มาตัดตัดต้นใกล้ๆนี่เลย ไม้กระดานนะครับซึ่งเราก็ต้องตัดไม้ก่อนนะครับผมลืมดูว่าใช้ท่อนไม้เท่าไหร่ในการสร้างไม้กระดานนะผมขออนุญาตตัดต้นไม้นะครับหน้าบ้านนะคุณโลแกนออกก่อนนะครับเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยนึง เรียบร้อย มา เฮ้ยผมให้ของขวัญฟิโอราได้ไหม มันมันสามารถให้ได้เลยหรือเปล่าหรือยังไงเอ่อ มันมันมีปุ่มขึ้นไหมฮะหรือว่า มีอะไรที่แบบ ต้องจับลากลงมา <laughs> ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหม นี่ไม่มีด้วยครับไม่รู้ฮะยังไม่รู้วิธีการให้นะครับก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราคราฟก่อนขอสองอันที่จริงมันน่าจะแบบกดกดได้แบบได้มาสองอันเลยอะไรอย่างงี้นะ อูใช้สาม ดีนะเนี่ยเราตัดพอดีถึงเวลาสร้างบ้านแล้วครับ ป้าป๋าจะจัดให้อย่างงามฮะ นี่ฮะลอยเข้าไปต่อเติมเรียบร้อยโอ้โหแล้วผมก็ลืมอ่านไปแล้วครับ เหมือนจะให้เราไปเยี่ยมใครสักคนนะครับเพื่อที่จะ เช็คดูหน่อยว่ายังสบายดีอยู่หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นพ่อของเรานะครับปลดล็อกแล้วนะครับเป็นเตียงนอน อุ้ยเตียงนอนน่ารักอ่ะเตียงนอนดีมากเลยอู้กระท่อมของฟิโอราดูดีมากเลยน้องแล้วก็ต่อไป การสร้างกระท่อมของสตีฟเนี่ย มันก็ต้องมีชิ้นส่วนพิเศษเหมือนกันนะเอาอ่ายังยังมีพิเศษอีกเหรอครับเอาละแกเอานี่ไปนี่คือแบบแปลนลองดูซิว่ามีส่วนประกอบไหนเนี่ยที่นายเคยเห็นบ้างไหมหากว่ามันยังไม่มีนายก็ไปสำรวจซะแล้วไปเก็บมันมาโอ้โห นี่มันเป็นแบบ อารมณ์เหมือนฉากใช่ไหมยึดฉากใช่ไหมยึดยึดแบบเวลาเอาไม้มาตั้งฉากอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้นะเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับรู้สึกเหมือนฟิโอราจะบอกให้เราเข้าไปหาคุณพ่อชาวของเรานะครับไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับและเราก็ต้องมาสร้างบ้านให้คุณสเวนอีกนะครับผมต้องการ metal scrap สองชิ้นต้องสำรวจอีกแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะใครที่ชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนได้นะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ